นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทะสตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมกโข กัลยาณิยา สาธุติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในกัลยาณวาจากถา พรรณนาเรื่องการเปล่งวาจางาม ปรารภงานบำเพ็ญ ราชกุศล ของพระเดชพระคุณ พระราชปริยัติดิลก วิชิตอิสโร อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดประยุรวงศาวาสผู้มรณภาพไป ด้วยความรักความอาลัย หวังที่จะให้พระเดชพระคุณ ที่อยู่ในสัมปรายภพ หากว่าพระเดชพระคุณ ทราบเรื่องพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ จะปลาบปลื้มยินดี และ ได้มีคณะสงฆ์ นำโดย พระพรหมโมลี ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะกรรมการ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ อุปนายกสภา มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้จัดบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ พระเดชพระคุณ พระราชปริยัติดิลกนั้น เป็นพระเถระ รัตตัญญูผู้สมถะ คือเป็นพระผู้มีพรรษาการมาก วัดปฏิบัติของพระเดชพระคุณนั้น เป็นที่เลื่องลือทั้งในวัดและนอกวัด จนกระทั่งไปถึงอาตมาภาพ ซึ่งอยู่วัดข้างๆ จึงได้นำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก พระเดชพระคุณนั้น เป็นพระเถระ ที่มีจิตใจงดงาม มีเมตตากรุณา ท่านเป็นคนที่ยิ้มเก่ง คือยิ้มจากใจจริงๆ พระเดชพระคุณ เป็นพระผู้ใหญ่ใจดี มีการุณ เป็นผู้ใหญ่ใจบุญ พระคุณยิ่ง เป็นผู้ใหญ่ ใจพระ มิ ไหวติง เป็นผู้ใหญ่ใจจริงยิ่งดีใจ เป็นผู้ใหญ่ ใจหลัก เป็นผู้ใหญ่ใจหนัก หลักชนะ เป็นผู้ใหญ่ใจพระมิหวั่นไหว เป็นผู้ใหญ่ใจจริง ยิ่ง เป็นผู้ใหญ่ใจเย็น ยิ่งเห็นใจ เป็นผู้ใหญ่ใจใส ยิ่งใหญ่เอ่ย สมดังพระบาลี ที่ยกขึ้นเป็นอุเทสบท ว่า โมโขกัลยาณิยาสาธุ เปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จ โมโขมาจาก มุจจธาตุ ในความ ปล่อย ใช้กับวาจาก็ให้เปลี่ยนเป็นเปล่ง กัลยาณิยาวาจายะ วาจางาม วาจางามในที่นี้ก็คือ การพูดแต่สิ่งที่ดี มีประโยชน์ ก็คือวจีสุจริตสี่ประการ คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดคำจริง ไพเราะเสนาะหู สามัคคีมีประโยชน์ คนมีวาจางามนั้น ก็คือ คนที่ กล่าววาจามีประโยชน์ คือ ใช้วาจาของตนทำประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น การเทศน์ ก็ถือเป็นการเปล่งวาจางามเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไรออกไป จึงควรคิดพิจารณาให้ดีก่อน แล้วจึงค่อยพูดออกไป ดังมีในดังพรรณนามา เทศนาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งมัทธรรมเทศนา อิมินากตะปุญเยนะ ด้วยอำนาจ ด้วยอำนาจผลบุญที่เกิดจากการบำเพ็ญ บารมี ของพระเดชพระคุณ พระราชปริยัติดิลก จง ดลบันดาล ให้สำเร็จประโยชน์ แก่ทุกท่าน ในที่นี้ และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ คุณของ หลวงพ่อนาค วัดประยุรวงศาวาสแห่งนี้ จงได้มารวบรวมกันแล้วให้มาบังเกิดเป็นตบะเดชะ พลวะปัจจัย อำนวยผลดลบันดาลอุทิศส่วนกุศลไปให้ พระเดชพระคุณพระราชปริยัติดิลก ที่อยู่ในสัมปรายภพ และขอให้ ท่านเสวยวิปากสุขสมบัติ สมดังเจนาปารภของเราท่านทั้งหลายจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ใน กัลยาณวาจากถาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทานสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ